ไปผมเพชรชัยเมศร์ สจโต้งทีมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็2 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจารุวรรณ
ตอนนี้ก็ซ้อมที่สจารุวรรณเลย ครั้งแรกเลยใช่ป่ะ
ใช่
มีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ก็ทองน้อยแล้วก็เพชรรุ่งเรือง
ก็คือพวกพี่ๆน้องในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
21ครับ
สูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ69
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เราต้องมาเจอเพชรสองภาค
ใช่
เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
โคราช
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกพ่ายไปคะแนน
ใช่
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ประมาณ142
142วันนี้ต่อ144เลยเนาะ คือปล่อยขึ้นมาเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วไปแพ้เขาแบบไหนวันนั้นขาดเลยหรือว่าเบียดเบียดกัน
ก็ไปเปลี่ยนกัน
เบียดเบียดแล้วหลุดไป แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่ล้างตากันเลยล่าสุดเลยเนี่ยนะ
ใช่ ครับ
แล้ววันนี้คิดว่ามาล้างตาเขาได้ไหม
เอาคิดเยอะ
เต็มใจตั้งใจเลย
ใช่
วันนี้144ถ้าเกิดเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็อาจจะมาเกินนะ
ประมาณ
ปอนด์ต่อปอนด์
ก็คือมาวิ่งเหมือนเดิมอ่ะมายืดเส้นยืดสายตอนเช้านะ
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ก็ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะคืนเลย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ2-4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยที่ประมาณของเราหลักร้อยบวกยัง
100ครับ
100บวกนะคนจังหวัด
101
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจและติดตามด้วยนะครับผม
วันนี้เต็มที่พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเอาชัยชนะกับค่ายด้วย
ครับผม ครับ ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ โอเคขอบใจมากครับ
ครับสวัสดีครับผมเพชรสองภาคศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็2 อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายศิษย์เจริญทรัพย์
ก็อยู่ที่เดิมที่ปทุมเราเนี่ยเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็มีครับหลายคนโฟวินภูคองอะไรเยอะแยะรุมกัน
ก็คือเพื่อนเพื่อนพี่น้องในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม 26ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
183ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็70 โลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรชัยเมศ
ใช่ครับ
เคยต่อยกันมาล่าสุดเลยปะหรือว่าก่อน
ไม่ครับ ก่อน
วันนั้นต่อยกันที่
ต่อยโคราชครับ
โคราช เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
ชนะเข้ามา
ก็ต่อยมวยรากหญ้า
อ๋อมันให้เป็นยกป่ะ
ใช่
แล้วชนะเขาแบบมันแบบไงเบียดเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็มันไม่ได้ขาดครับ
ก็คือเบียดเบียดกันมาเนี่ยนะแต่มาชนะเขา
ใช่
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยหมัด
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่ วันนี้คิดว่าย้ำชัยนะเขาได้ไหม
ได้
คือไม่พอแบบไม่ประมาทนะเนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยราชดำเนินครับ
เราเหนือนะต่อยกับ
รถพ่วง
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
ชนะรถพ่วงมานะเวทเท่าไหร่
เวท142
142แต่วันนี้144ดูใหญ่ไปไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
ก็สบายๆ
ครับผม
เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักยัง
ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินประมาณปอนด์
ก็มาวิ่งเอา
นิดๆครับผม
ยืดเส้นยืดสายเนาะ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็70-80%นะครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็70-80ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
เด็กสุราษฎร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับฝากถึง
พร้อมชนะก็ฝาก
ใช่
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมาก